สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อุ๊กอิ๊กนะคะ
นาโอนะครับผม
และน้องปั้นหยานะคะวันนี้
ดีใจไหม
ดีใจสุดๆไปเลยวันนี้แม่บอกว่าแม่จะมาประกาศรางวัลแน่
แม่
ใช่แล้วนะคะ
แจกสันในไก่
<laughs> คราวที่แล้วเนาะเราเล่นเกมกันไปนะคะเป็นของฝากจากเกาหลีคลิปแกะกระเป๋านะคะโดยคำถามเนี่ยถามไปว่าคลิปทั้งหมดเกี่ยวกับเกาหลีที่พี่อุ๊กอิ๊กกับน้าโอทำไปในช่วงนั้นนะคะมีคลิปอะไรบ้างแล้วก็มีกี่คลิปน้องๆตอบกันเข้ามาเยอะมากมีอยู่ทั้งหมด400กว่าคอมเมนต์นะคะ
โอ้
<laughs> โดยรางวัลเนี่ยมีแค่9รางวัลซึ่งแบบ
ครับผม
พี่วิกจะทำยังไงดีอย่างนี้นะคะตอนนี้ก็เลยคัดมาตอนนี้คัดมาประมาณ20กว่าก็ยังเยอะอยู่เนาะแต่ว่าเราจะให้ทั้งหมดใน20รายชื่อ20กว่ารายชื่อที่เราประกาศมานะคะ9รางวัลก็จะเป็นของฝากจากเกาหลีแล้วก็
ช็อกโกแลต
ที่เหลือจะเป็นแว่นตาดูดน้ำพี่อุ๊ยจะให้เป็นรางวัลปลอบใจนะคะ
ครับผมอันนี้คือ
เดี๋ยวจะให้น้าโอประกาศรายชื่อ
คนที่ตอบโดนใจพี่วิกนะครับคำตอบของคลิปคืออะไรครับพี่วิก
ส่วนใหญ่ <laughs> มีน้องตอบมาสองคำตอบที่ให้ถูกนะคะก็คือมี14คลิป กับ13คลิปบางคนก็บอกว่ามี15คลิปโดยประมาณจะเป็นประมาณนี้ค่ะ13 14 15
13 ถ้าบวกมาหนึ่งหนึ่งเป็นคลิปอะไรเอ่ยที่น้องๆบวกกันมา
มีบวกเป็นไลฟ์สดอะค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็มีบางคนบวกมีน้องคนนึงบวกเป็นคลิปยางระเบิดด้วยบอกว่ามันเกี่ยวนะเพราะว่าหนูว่ามันเป็นคลิปก่อนที่พี่จะไปเกาหลีมันก็ต้องเกี่ยวสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเคนะครับ
ใช่ก็จะมีความเห็นต่างๆ
งั้นใครถูกใจก็มาดูกันนะครับว่า 20 คนใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว 20กว่านิดๆด้วยค่ะ
โอเคมาดูว่ามีใครบ้างนะครับผม
จำไม่ได้ใช่ คนแรกค่ะ
น้อง ชื่อแรกอ่านยาก พลายปลาย <laughs> PLAI นะครับแล้วก็ /TF นะครับผม
โอเคนะ
ตอบว่ามี14คลิปนะครับ
ให้ ID Line มานะคะแล้วก็บอกว่าหนูขอให้หนูเป็นคนที่ตอบโดนใจพี่อุ๊กอิ๊กนะ FC นะโอพี่อุ๊กอิ๊กนะคะ เดี๋ยว
ลายชื่อป๊อปครับป๊อปแล้วมีตัวเลขตามหลังนะครับผม
โอเค จำไว้นะแล้วก็มาคอมเมนต์ที่อยู่บอกข้างใต้ด้วยนะคะพี่อุ๊กอิ๊กจะได้ส่งของไปให้ถูกเนาะคนที่สองค่ะ
วันวิสาพาเพลินนะครับผม
โอเคคนนี้อ่านง่ายหน่อยเนาะ
หนูชื่อต้นข้าวกับข้าวฟ่าง
โอเคอันนี้คุณน้าใช่ไหมคะจำได้
ไม่ใช่ ใช่ไหมเอ่ย
อ๋อใช่แล้วใช่แล้วเพราะว่าคลิปนี้น้าเขาบอกว่าคุณน้าบอกว่าหลานสาวชอบดูคลิปมากๆเลย พอพี่อุ๊กอิ๊กกับน้าโอเนี่ยบอกว่าจะแจกของรางวัลนางก็ดีใจใหญ่บอกให้คุณน้ามาพิมพ์ให้หน่อยไม่แน่ใจว่าน้องอาจจะอายุน้อยแล้วก็พิมพ์ไม่ได้
อ๋อครับต่อมา 14คลิปโอ้โห
ใช่คุณน้าบอกว่าต้องได้เดี๋ยว <laughs> จะโดนคุณหลานว่านะคะเดี๋ยวให้แล้วนะคะคุณน้าค่ะ
โอเคต่อไปนะครับ ชื่อใบเฟิร์นทูบนะครับผม
ใบเฟิร์นทูบ
ครับ
ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะจะติดตามพี่อุ๊กกับน้าโอตลอดไปค่ะพี่อุ๊กจะพยายามอ่านอันท้ายที่ให้น้องรู้ตัวว่าเป็นน้องเองนี้เนาะ
นะครับผม คนต่อไปนะครับเนมสกุชชี่ช็อปนะครับผม
บอกว่า ให้พี่วิกและน้าโอทำคลิปไปนานๆเบยนะคะน้องชื่อนี่ไงคะ อมพร
อมราพร
อมราพรนะคะอายุ13นะคะ
ครับ คนต่อไปนะครับธนวัน โอ้โหอ่านยากน้องธนวันนะครับผม
น้องธนวันปอลอไอติมตามตู้เซเว่นหรือที่ต่างๆน่ากินมากๆเลยฮ่าฮ่าหนูดูหมดทุกคลิปแล้วนะคะถ้ายังไงหนูไม่ได้ของก็อยากให้พี่วิกกับน้าโอ เห็นความคิดเห็นนี้ของหนูนะหนูเป็น FC ของพี่วิกกับน้าโอเลยปร2หนูชื่อพลาวค่ะยินดีด้วยนะคะน้องพลาว
โอเคชัดเจนนะครับน้องพราวนะครับ
ต่อมาค่ะ
น้องหม่อนไหมไอเฟลนะครับผมนะครับ
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้พี่โกนะโอทำคลิปดีๆอย่างนี้ให้พวกหนูดูตลอดไปนะคะจะติดตามตลอดไปหมอนใหม่นะคะยินดีด้วยค่ะ
ต่อไปนะครับ น้องจะเขียนว่าพันคาวาอิหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะครับผม
น่าจะใช่เนาะ
ครับ
น้องบอกว่าแฮปกว่าจะเขียนเสร็จแปลว่าเหนื่อยมากใช่ไหมแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อของกินเราทำได้หมดนะคะน้องคนนี้นะคะได้แล้วเนาะเดี๋ยวพี่หาของกินไว้ให้นะคะ
เย้ ทางไหนเอ่ย
คนนี้ค่ะ
เคโรคุงเกมเมอร์ครับน้องผู้ชายนะครับผม
มีเบอร์ห้อยไว้ข้างใต้ด้วยนะคะแต่ไม่สามารถอ่านเบอร์ออกอากาศได้นะคะ
093
ตื้อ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 นะคะพี่ว่าน้องคงรู้ตัวเลยน้องเคโรคนนี้นะคะเพราะเห็นว่าเม้นบ่อยมาก
โอเคต่อไปนะครับน้องกมลลักษณ์สุรกิจโกศลครับ
ชื่อมาเต็มมากอะ
อันนี้ชื่อเต็มนะครับน่าจะรู้ตัวแน่นอนนะครับผมคนต่อไป
ต่อมาค่ะ
อาทิตตาสุขประสงค์นะครับผม
น้องคนนี้บอกว่าถ้าหนูได้ขึ้นมาจริงๆหนูอยากให้พี่วิกเขียนการ์ดให้หนูหน่อยนะคะหนูจะเก็บเอาไว้ชอบพี่วิกและนะโอมากๆเดี๋ยวพี่เขียนการ์ดให้นะคะยินดีด้วยค่ะ
โอเคยินดีด้วยครับ ต่อไปกลิกคลิก Channel ครับผมเขียนมา15คลิปนะครับผม
ชื่อน่ารักมากอะชื่อ channel อะขอให้ได้เถอะนะรักพี่วิกกับนะโอสุดๆเลยอยากได้ถั่วเผ็ดไม่รู้ว่าจะได้ถั่วเผ็ดหรือเปล่าเดี๋ยวไปลุ้นเอาในซองแต่ที่แน่ๆได้รางวัลจากพี่วิกกับนะโอนะคะ
ครับ จิ๊ปปี้จิ๊บนะครับผมคนต่อไปนะครับผม
บอกติดตามพี่มาตลอดเลยรักรักเหมือนกัน love love
ครับคนต่อไปนะครับกัปตันเกมเมอร์นะครับ
อันนี้ก็บอกมี15คลิปเลยนะคะ #FC มาเป็น FC ก็เอาไป
น้องบอกมี15 คลิปแต่น้องเขียนมา14อันนะครับ <laughs> น้องจะรู้ตัวหรือเปล่า
น้องน่าจะรู้ตัวนะ
โอเคต่อไป น้องเอ็นขีดสุชัญญานะครับผม
อันนี้พี่วิเห็นบ่อยนะเห็นเว้นกันบ่อยเคยคุยกันอยู่นะคะ น้องบอกว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรจะติดตามจนถึงล้านซับเลยนะคะโอ้โหยินดีมากๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ แพรวแพรว Channel ครับ
อยากได้มากๆเลยอาจจะมีผิดได้บ้างนะคะอันนี้ตอบมา13คลิปนะคะให้แล้วนะน้องแพลวแพลว Channel นะคะ
ลูกแก้ว B.N นะครับ
น้องบอกเขียนยาวมากอันนี้ยังไม่รวมไลท์และเยลลี่กัมมี่สุดแปลกจากเกาหลีเพราะไม่รู้ว่าจะรวมดีไหมปอลออยากได้ถั่วเผ็ดกับช็อกโกแลตไม่มีทับทิม
ละเอียดมากครับ ละเอียดมาก
ละเอียดมากค่ะยินดีด้วยนะคะต่อมานะคะน้องนายมานะคะน้องนายมาพี่อุ้ยก็ให้นะคะ
พี่นายน้องเนยนะครับผม
ใช่แล้วเห็นมีสองเขาเรียกว่าอะไรสอง account
นะครับ
ใช่แล้วมาเม้นตลอดเลยนะคะนี่เม้นเร็วมากรับไปเลยนะคะต่อมานะคะ
น้องแอม ทชินีครับผม
น้องแอมทัชชินีตอบว่า14คลิปนะคะได้ไปเหมือนกันเนาะ
โอเค นะครับ
อันต่อมา
ชินกรชาแนลครับ
บอกว่าหนูชื่อน้อยหนานะคะยินดีด้วยนะคะน้องน้อยหนานะคะ
ครับผมคนต่อไปนะครับน้องกนกวรรณ พันรังสีนะครับผม
ชื่อน้องมุยใช่ไหมคะ
หมุย
มุยมุยน้องชื่อน้องอ่านยากพอๆกับชื่อพี่เลยค่ะ
น้องหมุยนะครับ
ชื่อน้องหมุยให้ ID Line มาเรียบร้อยนะคะแต่ว่ามาคอมเมนต์ที่อยู่ให้ พี่หน่อยนะคะบอกว่า เมนทุกยูทูบเบอร์ไม่ได้อะไรเลยหวังว่าจะได้ของพวกพี่นะคะได้แล้วนะคะยินดีด้วยค่ะ
คนต่อไปนะครับ หนูนาหรือเปล่าหนูนาเลิฟสกุชชี่หรือเปล่าครับ
น้องบอกว่าไม่ได้เลี้ยงต้องขอโทษด้วยนะคะไม่เป็นไรยินดีนะคะ
ครับผม สุมาลีเพลงสนอครับ
อันนี้พี่วิกเหมือนเห็นมาเม้นวันนี้ด้วยนะบอกว่าพี่วิกประกาศหรือยังประกาศแล้วแล้วก็ได้ด้วยนะคะยินดีด้วยบอกว่ารักพี่วิกสุดสวยกับน้าโอสุดหล่อโอ้โห ชมสักเขินเบย
อันนี้น่าจะเป็นลิเดียชาแนลนะครับผม
ลิเดียชาแนลนะคะหนูอยากได้ถั่วเผ็ดจังค่ะน้าโอกับพี่วิกขอให้พี่สองคนรักกันนานๆสาธุขอให้ได้เพียงเพียงได้แล้วนะคะ
ไซเบอร์ลิงครับคนต่อไปครับ
หนูตั้งใจพิมพ์มากหนูเป็น FC พี่วิกค่ะชื่อแพทงับ คือชื่อแพทแล้วงับนี่เป็นคำสร้อยหรือว่าชื่อแพทงับ
โอเค โอ้โหแต่ละคนชื่อ
อ่ะ <laughs> อ่านยากมากอ่ะ
อิสเมชอ
บอกว่าอยากได้รางวัลจากพี่อีกมากๆเลยนะคะได้แล้วนะคะน้องบอกว่ามี13คลิปเนาะน่าจะรู้ตัวใช่ไหมคะ
โอ้น่าจะรู้ตัวครับต้องมาตามตัวเองนะครับ
ต้องมาตามนะ
คิวแฮปปี้นะครับผม
เกือบตกเครื่องบินยางระเบิดก่อนไปสนามบินน่าจะเกี่ยวเพราะว่าไปเกาหลีน้องก็เลยให้15คลิปนะคะน้องคนนี้ที่พี่วิพูดถึงนะคะ
ครับ น้องโบเบื่อ
บอกไว้ไม่แน่ใจว่าคลิปไลฟ์สดเกี่ยวหรือเปล่าแต่ก็ไลฟ์สดเขียนมาด้วยนะคะบอกว่ามี14คลิปนะคะ
โอเค ก็ได้ไปนะครับ
ใช่แล้วนี่เป็นคนสุดท้ายของเราแล้วนะคะมีประมาณ20กว่าคนเพราะพี่อุยก็ไม่ได้นับเหมือนกันเนาะ
โอเคอย่างนี้ยังไงใครมารายงานตัวก่อน
ยินดีด้วย อาจจะเป็นอย่างนั้นค่ะใครมารายงานตัวก่อนก็อาจจะได้ของเกาหลีไปแล้วก็ใครมารายงานตัวทีหลังก็อาจจะได้เป็นรางวัลปลอบใจไปแว่นตาดูดน้ำนะคะเดี๋ยวพี่วีจะส่งไปให้ขอความกรุณาน้องๆอย่างสุดซึ้งเขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนนะคะเดี๋ยวให้น้องปั้นหยาแนะนำนะคะว่าให้น้องแต่ละคนนะคะ
เขียนยังไงครับ ที่ครับ
ชี้ อันนี้คือแนะนำน้องๆหรือว่ายังไงพูดไม่หยุดเลยอะเราอะฮะ เขียนชื่อ นามสกุลบ้านเลขที่ซอยหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดแล้วก็รหัสไปรษณีย์ด้วยรู้เปล่า
เรียงตามนี้เลยนะครับอย่าเอา
เรียงตามนี้นะคะเพราะว่าบางคนชอบเอาไปรษณีย์ขึ้นต้นเอาจังหวัดขึ้นต้นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> จังหวัด สลับถนนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอานะพี่อุ๊กย้ำอีกหนึ่งทีนะคะชื่อ-นามสกุลบ้านเลขที่ซอยหมู่บ้านหมู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดรหัสไปรษณีย์โอเค
โอเค
แล้วก็กรอกตามนี้แล้วก็รอรับของได้เลยนะคะ
ครับผม
งั้นวันนี้ลาไปแล้วโชคดีนะ อย่าลืมก
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็ติดตามกันไปยาวๆเนาะไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย